สวัสดีค่ะ น้ำหวานนะคะเภสัชกรหญิงภัสราธาดานะคะ ก็เรียนจบจากคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ไปศึกษาต่อที่ UC Berkeley ที่ซานฟรานซิสโกค่ะ แล้วก็ เบื้องหลังเนี่ยอยู่วงการยานะคะ แล้วก็วงการเรื่องสารสกัด จนกระทั่งตอนนี้เนี่ยเทรนด์สุขภาพนะคะมาแรงมากๆ คือเรื่อง longevity นะคะ สารสกัดที่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นยุคที่เข้ามาสู่era คำว่าชะลอวัยเนี่ยใช้ไม่ได้ละ anti aging เนี่ยอาจจะน้อยเกินไปนะคะ วันนี้เราต้องการที่จะมีอายุที่ยืนยาวแบบมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ดังนั้นวันนี้หัวข้อวันนี้นะคะ longevity medicine ทำไมถึงมีบทบาทที่สำคัญ แล้วก็ทำไมเราถึงพูดเกี่ยวกับเรื่อง longevity เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะมาดูภาพนี้ก่อนนะคะ biohacking นะคะ หลาย ๆ คนอาจจะเคยได้ยินแต่ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะคะ คนสองคนนี้ทราบไหมคะว่ามีอายุเท่ากัน นะคะผู้ชายสองคนนี้มีอายุเท่ากัน แต่สิ่งที่ต่างกันคือการเลือกของเขาค่ะ การเลือกในการใช้ชีวิตในแต่ละวันที่ต่างกันนะคะ ดังนั้นคำว่า biohacking เนี่ยมันก็มาจากการที่เราอะ hack นะคะอยู่วงการ tech ใช่ไหมคะ การ hack อะไรต่างๆ คือเราทราบดีอยู่แล้วมันคือการที่เราอะไม่ไปตามธรรมชาติของเขานะคะ คือ hack สภาวะชีวภาพของร่างกายเรานะคะ เพื่อให้เกิดการมีสุขภาพดีแบบยืนยาวนะคะ อันนี้ก็คือการเลือกที่แตกต่างนะคะ การตัดสินใจในแต่ละวันในการใช้เทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมนะคะ ที่จะมาช่วยเพิ่ม health span ของเรานะคะ แต่ทีนี้คำว่า biohacking เนี่ยไม่ได้เกิดจากการทานยา วิเศษแค่ 1 เม็ดนะคะแล้วจะก่อให้เกิดผลลัพธ์แบบที่เราเห็นในรูปเมื่อกี้นะคะ มันต้องเกิดจากการที่เราเลือกตัดสินใจในทุกๆวันนะคะ ไม่ได้สามารถที่จะเกิดจากการทานอาหารอย่างเดียวนะคะ แต่มันมาพร้อมกับการนอนหลับที่ดีนะคะ ออกกำลังกายที่ถูกต้องนะคะ กำจัดความเครียดนะคะ ได้อย่างเหมาะสม แล้วก็สุดท้ายเนี่ยที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่เราทำได้เลยแบบ รวดเร็วแล้วก็หรือรอบๆตัวเรานะคะ ก็คือเรื่องโภชนาการนะคะ วันนี้สิ่งที่หนวดจะมาโฟกัสเนี่ยนะคะไม่ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโภชนาการเนาะแต่อย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องใส่ใจกับสิ่งที่กล่าวมาแล้วด้วยไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับนะคะ การออกกำลังกายที่ดีด้วยนะคะ ทีนี้โภชนาการเนี่ยที่ปัจจุบันนี้เนี่ยเราฟังเรื่องเหล่านี้มาตั้งแต่เราเป็นเด็กนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยทั้งในการเกษตรนะคะการอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยเราแทบที่จะได้รับสิ่งเหล่านี้จากอาหารน้อยมากๆเลยนะคะ จะต้องเป็นอาหารที่ปลูกแบบgrass fed beef อย่างเงี้ยนะคะปลูกกับพืชผักที่ ไม่ได้มีการใส่ปุ๋ยเคมีนะคะวัวหรือว่าสัตว์ต่างๆที่เราทานเข้าไปเนี่ยจะต้องได้รับการให้อาหารแบบนั้นซึ่งมันค่อนข้างหายากนะคะ สิ่งนี้เขาเรียกว่าสารอาหารรองนะคะเขาเรียกว่า micronutrient ส่วนใหญ่ที่เราทานเข้าไปแล้วเราได้ macronutrient นะคะไม่ว่าจะเป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตพวกนั้นเขาเรียกว่า macronutrient นะคะแต่ว่า micronutrient เนี่ยนะคะ แบ่งออกเป็น4ประเภทแบบนี้นะคะ1นะคะคือ แบบละลายน้ำก็คือวิตามิน C กับ B อันนี้เรารู้จักกันอยู่แล้วนะคะเคยได้ยินนะคะ แล้วก็ละลายในไขมันละลายในน้ำมันนะคะคือวิตามิน A D E K นะคะวิตามินเหล่านี้ก็ เป็นความสำคัญในร่างกายเหมือนกันแต่ยังมีเจ้า mineral นะคะคือแร่ธาตุที่เราต้องการด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น macro mineral นะคะไม่ว่าจะเป็นโซเดียมนะคะฟอสฟอรัสแมกนีเซียมนะคะแคลเซียมต่างๆนะคะแล้วก็ตัว trace mineral นะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเหล็กนะคะสังกะสีแมงกานีสซีเลเนียมอะไรพวกนี้ที่เราอยู่ในตารางธาตุที่เราเคยได้ยินสิ่งเหล่านี้นะคะแทบจะไม่เหลืออยู่ในอาหารที่เรารับประทานแล้วนะคะแต่สิ่งเหล่านี้มีบทบาทสำคัญอย่างมากในการที่จะทำให้โรงงานผลิตไฟฟ้าในร่างกายเราเนี่ยทำงานได้อย่างสมบูรณ์นะคะเจ้าโรงงานผลิตไฟฟ้าที่ว่าเนี่ยก็คือเจ้า Mitochondria นะคะอันนี้อาจจะเป็นชื่อที่หลายๆคนเคยได้ยินแต่หลายๆคนก็อาจจะไม่เคยได้ยินนะคะก็เลยเรียกให้เข้าใจว่า Mitochondria เนี่ยคือโรงงานผลิตพลังงานในร่างกายในทุกๆเซลล์ของร่างกายเราเนี่ยจะมี Mitochondria อยู่นะคะเซลล์ที่ทำงานหนักก็จะมี Mitochondria เยอะเซลล์ที่ทำงานตลอดเวลาก็คือจะมีเซลล์ Mitochondria เนี่ยจำนวนมากนะคะอย่างเช่นอะไรคะ บางคนบอกว่าคิดเยอะเนาะในสมองก็คือเลยมี Mitochondria เยอะอันนั้นใช่นะคะบางคนบอกกินเยอะในกระเพาะก็จะมี Mitochondria เยอะก็ใช่อีกนะคะคนที่ทานอาหารตลอดเวลาเยอะแยะเนี่ยกระเพาะก็ต้องทำงานหนักนะคะ Mitochondria ก็จะอยู่ในอวัยวะนั้นเยอะด้วยนะคะดังนั้นอวัยวะที่เราเนี่ยไม่เคยหยุดทำงานเลยไม่ว่าจะเป็นหัวใจนะคะหรืออวัยวะภายในของเราเนี่ยก็คือจำเป็นที่จะต้องมี Mitochondria ทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ว่า Mitochondria เนี่ยเขาไม่ได้แค่ผลิตพลังงานอย่างเดียวนะคะยังมีหน้าที่อีกมากมายเนาะที่เราอาจจะไม่เคยรู้ว่าเขาทำหน้าที่นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการผลิตฮอร์โมนเพศนะคะเอสโตรเจนเทสโทสเตอโรนเนี่ย Mitochondria ก็มีส่วนช่วยในการผลิตนะคะหรือว่า metabolite พวกสารสื่อประสาททั้งหลายนะคะ neurotransmitter Mitochondria ก็ช่วยการผลิต heme นะคะคือ รงควัตถุสีแดงในเลือดเราเนี่ย Mitochondria ก็ช่วยผลิตนะคะสร้างความร้อนในร่างกายสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย Mitochondria ก็ช่วยนะคะช่วยสังเคราะห์ DNA RNA นะคะแล้วก็กระบวนการจัดสมดุลแคลเซียมในร่างกายในเซลล์นะคะการเผาผลาญคอเลสเตอรอลโอ้โหมากมายเลยนะคะที่ Mitochondria ช่วยดังนั้นถ้า Mitochondria เราแข็งแรงร่างกายของเราก็จะแข็งแรงเหมือนกันนะคะแต่หากเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าเกิดอยู่ดีๆ Mitochondria ของเราที่มันจำเป็นกับทุกๆเซลล์นะคะทำให้เราสามารถขับเคลื่อนไปได้ในทุกวันเนี่ยเกิดการเสื่อมสภาพหรือคำว่า dysfunction คือการทำงานได้ไม่สมบูรณ์นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นเลยนะคะคือภาวะเบาหวานหรือการดื้อต่ออินซูลิน คนไทยเป็นเยอะไหมคะ เป็นเยอะมากๆเนาะเพราะว่าเราบริโภคคาร์โบไฮเดรตนะคะเยอะมากๆดังนั้นเนี่ยอินซูลินเนี่ยเป็นสิ่งที่เราอ่ะใช้เยอะนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่า Mitochondria ของเราเนี่ยเกิดการเสื่อมภาวะแรกๆที่จะ detect เกิดขึ้นเลยก็คือเรื่องการเป็นเบาหวานนะคะต่อมาก็คือเรื่องการแก่ชราที่ถูกเร่งให้เร็วขึ้นหรือคำว่าแก่ก่อนวัยนั่นเองนะคะแล้วก็ยังรวมไปถึงความเสื่อมของระบบประสาทและสมองดังนั้นเราเลยจะเห็นนะคะว่าทำไมคนที่เป็นเบาหวานแล้วถึงมีภาวะความจำหลงลืมนะคะ เป็นอัลไซเมอร์ได้ด้วยนะคะแล้วก็มีการพัฒนาของเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ภาวะกล้ามเนื้อลีบกล้ามเนื้อฝ่อด้วยค่ะ ทีนี้ในภาวะที่เราอยากจะมี Mitochondria ที่แข็งแรงนะคะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะก็ต้องประกอบไปด้วยสภาวะแวดล้อมที่ดีนะคะเราอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ดีอากาศดีน้ำดีอารมณ์ดีแบบนี้นะคะแล้วก็ออกกำลังกายนะคะมีการเคลื่อนไหวตัวเอง movement ให้ถึงนะคะการบริโภคอาหารที่มีประโยชน์นะคะแต่ในทางกลับกันนะคะถ้าเกิด Mitochondria จะเสื่อมก็เกิดจากการที่1เราอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ได้รับสารพิษตลอดเวลานะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารเคมีนะคะการรับประทานอาหารที่มีสารพิษปนเปื้อนนะคะหรือว่ายาฆ่าแมลงหรือว่าเป็นสิ่งที่เราอาหารแปรรูปที่เราเลี่ยงไม่ได้นะคะ แล้วก็อาหารที่เป็นตัวเนื้ออาหารเองเนี่ยที่เป็นลักษณะของอาหารปรุงแบบ ไม่ดีอย่างเช่นการทอดนะคะการ ปิ้งแบบมีน้ำมันแบบนี้นะคะก็คือเนี่ยอาหารที่ไม่ดีต่างๆเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นให้เกิด mitochondria dysfunction ได้และที่สำคัญก็คือเรื่องความเครียดแล้วก็การนอนไม่พอด้วยนะคะเมื่อ Mitochondria ผลิตพลังงานไม่ดีนะคะก็จะเกิดการที่เขาไปผลิตเจ้าตัวเขาเรียกว่าสารอนุมูลอิสระแทนนะคะก็สะสมอยู่ในร่างกายทีนี้แล้วการบำรุง Mitochondria ล่ะอันนี้แหละเข้าเรื่องแล้วนะคะ Longevity Medicine ก็เลยมามีบทบาทสำคัญมากๆนะคะตอนนี้เนี่ยประมาณสัก10 ปีให้หลังมานี้นะคะมีการศึกษานะคะเกี่ยวกับเขาเรียกว่า Geroscience นะคะคือวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการมีอายุยืนนะคะการแก่ตัวของเซลล์การเสื่อมของเซลล์ต่างๆเนี่ยเกิดจากอะไรเขาก็เลยค้นพบว่าหากเรามีการบำรุง Mitochondria ให้ดีนะคะเราจะสามารถย้อนวัย หรือว่าแฮกนะคะระบบชีวภาพของเราไม่ให้เราแก่ไปตามอายุของเราได้นะคะดังนั้น longevity medicine เนี่ยค่ะก็เลยถูกค้นพบขึ้นมานะคะนอกเหนือไปจากเจ้าโภชนาการต่างๆที่เมื่อกี้หวานบอกไปแล้วนะคะ กลไกในการที่จะเกิด longevity medicine ได้เนี่ยก็ในการปกป้อง Mitochondria เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2กลไกใหญ่ๆ1นะคะเขาเรียกว่า mitochondria biogenesis ก็คือการสร้าง Mitochondria แบบใหม่ขึ้นมาอันใหม่ขึ้นมาให้มันแข็งแรงให้มันอ่อนเยาว์ให้มัน Mitochondria เป็นสิ่งที่แปลกนะคะเป็นสิ่งที่สร้างใหม่ขึ้นมาได้ตายได้สร้างใหม่ได้เหมือนเซลล์ของเราเซลล์เราก็สร้างใหม่ได้แล้วก็เกิดการตายได้เหมือนกันนะคะเมื่อมันแบ่งตัวไปเรื่อยๆนะคะแต่เมื่อเซลล์แบ่งตัวไปจนถึงจุดหนึ่งที่มันจะต้องตายไปมันจะมีเซลล์บางเซลล์ค่ะที่มันไม่ตาย แต่มันก็ไม่โตต่อ ไม่ตายแต่ไม่โตนะคะเขาเรียกว่า zombie cell นะเจ้า zombie cell เนี่ยถ้าฟังดูมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับเราเนาะมันก็อยู่ของมันไปนะคะ แต่จริง ๆ มันไม่ได้เป็นแบบนั้น zombie cell เนี่ยพอมันไม่ตายแล้วมันไม่โตต่อมันอยู่อย่างนั้น แต่มันก่อให้เกิดการอักเสบกับเซลล์รอบๆมันได้ เพราะฉะนั้นคือ zombie cell เนี่ยยิ่งเรามีในตัวเยอะนะคะคือเซลล์ที่เจริญผิดปกตินะคะไม่ยอมตายไปเนี่ยทำให้เราเกิดความเสื่อมนะคะทำให้เราเกิดอาการอักเสบทั่วร่างกายเลย แล้วการอักเสบเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เซลล์อย่างเดียวนะคะ มันอยู่ในหลอดเลือด มันอยู่ในเซลล์เม็ดเลือด เซลล์เม็ดเลือดแดง เซลล์เม็ดเลือดขาวของเราทำให้เกิดมีการอาการผิดปกติ หรือว่าโรคเรื้อรัง หรือว่าโรค NCD ที่เราพบในเป็นโรคเรื้อรังในปัจจุบันนี้นะคะ ดังนั้นกระบวนการที่เราจะ บำรุง Mitochondria เนี่ยเลยมี 2 กลไกคือ 1 พัฒนา Mitochondria อันใหม่ กับ 2 คือฆ่า zombie cell ที่มันไม่จำเป็นต้องใช้นะคะสารอาหารที่สำคัญเนี่ยนะคะอย่างเช่น Resveratrol นะคะ Resveratrol เนี่ย มีพบมากเลยในเปลือกองุ่นแดง หรือว่าในไวน์แดงนั่นเองนะคะ แล้วก็ในพืชตระกูลเบอร์รี่หลาย ๆ หลาย ๆ ชนิดด้วยนะคะ Resveratrol เนี่ยตัวเขาเนี่ยมีกลไกในการต้านการอักเสบหรือ anti inflammation นะคะแล้วก็ยังสามารถกระตุ้นยีนที่เป็นยีนชะลอวัยนะคะหรือว่ายีนที่ทำให้เกิดการอายุยืนเนี่ยหรือเรียกว่า SIRT1 Sirtuin 1นะคะอันนี้ Resveratrol เขาเก่งเรื่องนี้นะคะแล้ว Resveratrol เนี่ยเขายังสามารถที่จะ ทำงานผสานกับ หลาย ๆ ตัวนะคะ อย่างเช่นอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ quercetin Quercetin เนี่ยเป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เคยได้ยินนะคะ มันอยู่ฝั่ง senolytic ก็คือเกี่ยวกับเรื่องตัวฆ่า zombie cell นะคะ quercetin เนี่ยพบมากในหอมแดง หอมใหญ่นะคะแอปเปิลต่างๆ แต่เราจะต้องบริโภคในปริมาณที่เยอะมากๆเลยนะคะเราถึงจะสามารถที่จะกำจัด zombie cell ได้ ดังนั้นปัจจุบันนี้มันก็เลยจะมีสารสกัดที่มันอยู่ในรูปของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะบรรจุเป็นแคปซูลแล้วก็มีความ purity คือความเข้มข้นนะคะของสารเหล่านี้อยู่ค่อนข้างเยอะที่ก่อให้เกิดอาการ ฆ่าเจ้า zombie cell เหล่านั้นได้ แต่เป็นในลักษณะที่ปลอดภัยนะคะค่อยๆทานไปทุกวันนะคะอย่างที่บอกมันอยู่ที่การตัดสินใจเลือกที่เราจะทานทุกๆวัน แล้วก็ค่อยๆที่จะเกิดผลลัพธ์ออกมานะคะทีนี้ทำไมนอนถึง วงกลม 2 อันนี้ไว้นะคะเพราะว่าการบริโภคเขาคู่กันเนี่ยค่ะมันไม่ใช่1บวก1เท่ากับ 2 แต่มันคือ1บวก1เท่ากับ 4 หรือ 5 เพราะว่าเขามีกลไกที่เรียกว่า synergistic effect นะคะเมื่อมันทานเข้าไปคู่กันเนี่ยนอกจากแขนสองข้างเนี่ยจะสมบูรณ์แล้วนะคะผลิต Mitochondria ด้วยนะคะแล้วก็ฆ่า zombie cell ด้วยเนี่ยนะคะเจ้าตัว quercetin เนี่ยยังสามารถทำให้ resveratrol ออกฤทธิ์ได้นานขึ้นเพราะ resveratrol นะคะเมื่อทานเข้าไปในร่างกายเนี่ยเขาอยู่สั้นนะคะทำให้เวลาเราบริโภคไปเนี่ยมันอาจจะเห็นผลช้า แต่เมื่อเราทานควบคู่กับ quercetin นะคะเขาจะทำให้ผลของการ ชะลอวัยเนี่ยเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่เดี๋ยวนี้ฮิตกันมากเลยนะคะคนก็จะถามถึงบ่อยก็คือ NMN นะคะ NMN เนี่ยหรือหลายๆคนรู้จักในรูปของการฉีดก็คือ NAD+ หรือว่า NAD บวกนะคะแต่เป็นรูปของการฉีดเนาะแต่ถ้าเกิดอยู่ในรูปรับประทานนะคะเราก็จะมีตัวที่เรียกว่า NMN หรือว่าชื่อเต็มๆอ่ะยาวๆคือ nicotinamide mononucleotide นะคะก็คือเราเรียกว่า NMN ละกันนะคะ NMN เนี่ย เป็น สิ่งที่มีอยู่ในร่างกายเราอยู่แล้วก็คือเจ้า NAD บวกเนี่ยคือผลสุดท้ายที่เราต้องการเมื่อเราทาน NMN เข้าไปปุ๊บร่างกายเรามันจะไปเปลี่ยนเป็น NAD บวกในร่างกายเองตามธรรมชาตินะคะแต่ทีนี้จริงๆแล้วทำไมเราต้องทานแต่ก่อนเราไม่เห็นเคยได้ยินเลยนะคะจริงๆ NAD plus หรือ NAD บวกเนี่ยเป็นสิ่งที่ร่างกายเรามีและผลิตได้มากอยู่แล้วมาโดยตลอดแต่พอเราอายุมากขึ้นมากขึ้นนะคะตั้งแต่อายุ 25 ขึ้นไป 30 ขึ้นไปเนี่ยปริมาณของ NAD plus ในร่างกายเนี่ยมันลดลงนะคะประกอบไปกับความเสื่อมของ Mitochondria ที่เสื่อมลงเสื่อมลงอีกดังนั้น Mitochondria จึงสร้าง NAD plus เนี่ยได้น้อยลงน้อยลงนะคะ NMN ก็เลยมามีบทบาทในการที่พอเรารับประทานเข้าไปเนี่ยนะคะเขาสามารถที่จะไปสร้าง NAD plus ในร่างกายของเราได้นะคะถ้าประกอบกัน3ตัวนะคะลองนึกภาพ สมมุติว่ายีนชะลอวัยเนี่ยคือ SIR1 เนาะเปรียบเสมือนรถยนต์ นะคะ เจ้า NMN เนี่ยเปรียบเสมือนคนขับนะคะที่พร้อมจะพาไปแล้วก็เป็นคนที่เป็นพลังงานด้วยเนาะเป็นเชื้อเพลิงด้วยเป็นคนขับด้วยนะคะแต่ถ้าเราไม่มีคนเหยียบคันเร่งนะคะนั่นก็คือ Resveratrol กับ Quercetin เนี่ยกระบวนการในการสร้างพลังงานแล้วก็การชะลอวัยก็จะเกิดขึ้นไม่สมบูรณ์นะคะดังนั้นการที่เราทำไมเราจะต้องรับประทานอาหารเสริมหลายๆตัวสารสกัดหลายๆตัวร่วมกันเนี่ยเพราะว่ากลไกเนี่ยเขาออกฤทธิ์กันคนละตำแหน่งนะคะอย่างต่อมาเนี่ย Urolithin A เนี่ยคุณท็อปก็จะพูดถึงบ่อยมากๆนะคะซึ่งเป็นตัวที่ต้องบอกว่า ผลิตได้ยากเกิดขึ้นได้ยากในธรรมชาติเนี่ยแทบเกิดขึ้นเองไม่ได้เลยนะคะเพราะมันจะเกิดจากการที่จุลินทรีย์ในลำไส้ของเราเนี่ยไปย่อยทับทิมนะคะสมมติเราทานทับทิมเข้าไปเราจะต้องมีจุลินทรีย์เฉพาะชื่อว่า Akkermansia เนี่ยไปย่อยแล้วเกิดออกมาเป็น urolithin A แล้ว urolithin A เนี่ยถึงจะไปมีบทบาทในการสร้าง Mitochondria อันใหม่นะคะแล้วก็ขจัดเจ้า Mitochondria ที่ตายแล้วออกไปเขาเรียกว่า mitophagy นะคะคือ mitophagy ก็คือเหมือนกับว่ากำจัดคือ Mitochondria เนี่ยเวลาเราทำงานไปมันเกิดขึ้นมาใหม่ได้แล้วก็ตายไปได้ใช่ไหมคะถ้าเราไม่กำจัดออกไปสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นซอมบี้ Mitochondria เหมือนกันดังนั้น urolithin A เนี่ยก็เกิดมาเพื่อ กำจัด Mitochondria ที่เสื่อมแล้วไม่ได้ใช้แล้ว dysfunction แล้วให้ออกไปนะคะในขณะที่สามารถสร้างอันใหม่ขึ้นมาได้เนาะ alpha ketoglutarate ก็เหมือนกันนะคะเป็นตัวควบคุมแล้วก็ดูแลการทำงานของระบบการผลิตโรงงานไฟฟ้าเนี่ยทั้งหมดนะคะก็คือบางคนถามว่าโหต้องกินหมดนี่เลยเหรอจริงๆอ่ะ Basic นะคะ เราทานแค่ตัวบนๆน่ะที่เมื่อกี้พูดถึงแรก ๆ ไม่ว่าจะเป็น resveratrol quercetin อะไรพวกนี้ก็พอแล้วนะคะ เพราะอันเนี้ยมันจะเป็นเชิงลึกนะคะ ใครที่ต้องการดูแลเรื่อง Mitochondria ระดับลึกเนี่ยก็อาจจะไปหาบริโภค ไม่ว่าจะเป็น urolithin A หรือว่า alpha ketoglutarate นะคะ แต่จริงๆ ถ้า basic อะยังไม่ต้องไปถึงขั้นนั้นนะคะ ทีนี้สิ่งที่บ้านเรามีแล้วก็ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็คือ Curcumin Curcumin คืออะไรคะ ทราบไหมคะ ขมิ้นนะคะขมิ้นชันนะคะ สิ่งที่เราค้นพบโอ้หลังๆมาเนี่ยประโยชน์ของขมิ้นชันเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะคะ มีทั้งเรื่อง senolytic ก็คือฆ่า zombie cell เพราะบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันจะไปหา เปลือกองุ่นแดงอะไรจากไหนใช่ไหมคะ หรือว่าจะไปสกัดทับทิมจากลำไส้อะไรมันหายาก แต่การบริโภคขมิ้นเนี่ยค่ะลงควัตถุสีเหลืองของขมิ้นที่มันให้สีเหลืองเนี่ยก่อให้เกิดฤทธิ์ในการฆ่า zombie cell ได้ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยขมิ้นชันอ่ะก็มีอีกหนึ่งกลไกที่ตัวอื่นไม่มีเลย ก็คือต้านการอักเสบแบบองค์รวมนะคะ เราเลยจะเห็นผลิตภัณฑ์ที่มีขมิ้นชันเนี่ยที่สามารถออกฤทธิ์แก้ปวดบวมแดงร้อนอยู่ในท้องตลาดเนี่ยมากมาย ไม่ว่าจะเป็นข้อเข่านะคะไม่ว่าจะเป็นการลดปวดอะไรต่างๆเนี่ยก็คือขมิ้นชันจะมีบทบาทนั้น เพราะตัวเขาเนี่ยเด่นเรื่องการลดการอักเสบนะคะแล้วเขาก็ยังเด่นเรื่องการฆ่า zombie cell ได้ด้วยนะคะทานไปได้ 2 เด้ง และปัจจุบันนี้เนี่ยงานวิจัยมากมายเลยนะคะที่เริ่มมาค้นพบว่าขมิ้นชันเนี่ยสามารถต้านมะเร็งได้นะคะ ต้านมะเร็งที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ป้องกันมะเร็งไม่ให้เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ อันนี้คือทั้งเป็นแล้วแล้วก็ก่อนเป็น เพราะฉะนั้นเราง่ายๆเลยบ้านเราบริโภคขมิ้นชันไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ตัวต่อมานะคะ ซึ่งเป็นตัวสุดท้ายก็คือ Fisetin นะคะ Fisetin เนี่ยก็คือมีฤทธิ์ในการกำจัด zombie cell เหมือนกัน แต่คนละกลไกนะคะกับ quercetin กับ Curcumin นะคะ แต่ว่าตัวของเขาเนี่ยให้ฤทธิ์ที่แรงกว่า quercetin นะคะ มีงานวิจัยหลายฉบับมากเลยนะคะ ที่พบว่า Fisetin เนี่ยสามารถยืดอายุสัตว์ทดลองได้นะคะ สามารถชะลอวัยย้อนวัยของสัตว์ทดลองได้ อันนี้ก็มีผล เด่นมากๆเกี่ยวกับเรื่อง longevity นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็จะเป็น 2 แกนนี้อย่างน้อยวันนี้กลับไปนะคะ ถ้าใครถามว่า อาหารเสริมทำไมต้องกินกินแล้วเพราะอะไรนะคะ อย่างน้อยจำภาพนี้ให้ได้นะคะ ว่า longevity medicine นะมีแค่ 2 ขานี่แหละนะคะ ฝั่งที่เพิ่มการทำงานของ Mitochondria กับอีกฝั่งหนึ่งคือการกำจัด ดังนั้นการที่เราจะ biohacking ร่างกายของเราได้อะมันไม่ใช่แค่รับประทานอาหารดีๆเข้าไป แต่มันจะต้องใช้หลักการวิทยาศาสตร์นะคะ เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มาช่วยทั้งสร้างสิ่งที่ดีและกำจัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปด้วยสองขาเนี้ยจะต้อง balance กันนะคะ เราถึงจะมีชีวิตที่เรียกว่า longevity นะคะ ท้ายนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยดู สารคดีเรื่องนี้นะคะ ให้ลองไปหาดู ถ้าใครที่ชื่นชอบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการ biohacking ร่างกายของเรานะคะ อันเนี้ยอยู่ใน Netflix นะคะ ชื่อว่า You Are What You Eat นะคะ เราคือผลผลิตของสิ่งที่เรารับประทาน เขาเอาฝาแฝด ฝาแฝดเขาเรียกว่า identical twin นะคะ คือฝาแฝดที่แบบแฝดแบบเหมือนจริงเดะเลย ทั้ง genetic นะคะ พันธุกรรมทุกอย่างเหมือนกันหมดนะคะ 22 คู่นะคะ เอามาทำให้ทานอาหารต่างกันเนาะ กลุ่มหนึ่งทานอาหารแบบวีแกนเลย คือเป็น plant based ใช้พืชทั้งหมดไม่กินเนื้อสัตว์เลยนะคะ กับอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะกินแบบปกติ คือทั้งเนื้อสัตว์แล้วก็ทั้งพืช แล้วก็เป็นอาหารที่ดีด้วยนะคะ คือไม่มีอาหาร junk food ไม่มีอาหารที่ unhealthy เลยนะคะ ปรากฏว่า ศึกษาไป 8 สัปดาห์ ผลเป็นไงรู้ไหมคะ ให้ไปดูเอง อ๋อไม่ใช่ <laughs> โอเคนะคะ เฉลยเลยกันนะคะ ผลก็คือว่ากลุ่มที่ทานวีแกนน่ะ คือมีทั้ง ไขมันในเลือดที่ดีกว่านะคะ HDL สูงกว่า การอักเสบต่ำกว่า คือbiological age ก็คือจริงๆต่ำกว่าด้วยนะคะ ดังนั้นน่ะคือพอจบ season ปุ๊บเขาก็ให้สมัครใจเนาะว่าคุณจะกินอาหารแบบไหนต่อ สุดท้ายเนี่ยหลายคู่มากๆเลยนะคะ ที่เปลี่ยนไปทานวีแกนนะคะหรือหลายๆคู่อาจจะยังทานเนื้ออยู่เนาะแต่ก็ไปเป็นทานพืชผักอะมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็คือฝากเอาไว้นะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการที่เราจะมีชีวิตยืนยาวแบบมีคุณภาพที่ดีนะคะก็คือมี health span กับ life span ที่ยืนยาวเนี่ยอยู่ที่การเลือกการใช้ชีวิตการตัดสินใจของเราในแต่ละวันค่ะ สวัสดีค่ะ